ช่วยกันเก็บแล้วจะได้พอแล้วจะได้เก็บแล้ว
ไอ้แดงแล้ว
เก็บไปเยอะ
โอ้ลวดที่เขามัดก็พวกนั่นหรอที่ไม่กระลง
นั่นแหละ
โอ้ยใหม่เบิดต้นเนาะ
เอาให้ได้เลย
อืม
มัดดัน มัดดันด้านล่าง
ใส่ เหรียญหนึ่งเดียวครบสามสิบสาม
เป็นยัง
ใส่พวกน้ำอะไร
ดีเขาตัด
ต้องใช้น้ำก่อน
เหลือสามสองเก็บไปอ่ะเก็บไปเออ
เออ
จะเต็มขวดเดี๋ยวใส่ให้หมด
แยกได้พระอาจารย์บอกแยกไปเลยใครที่เอาก็เอาไป
ใส่อีกวันหลังเพราะว่าใส่เลยยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องให้แห้งต้องไปถึงไว้ให้แห้งก่อน
ไม่ใช่
ไปเป็นวันคุ้มครอง
เอาเหรียญแห้งเพียง
เอาไว้เป็นโกดกระดูกก็ได้
เอาไว้ถ่ายทอง
เห็นเขียวบ่เน้นกรอบ เอ้ยออดเน้นออด
เราไปบ้านเหรียญเอาใส่ไว้
พูดเขียวตัวอยู่ไหนล่ะ
ไอเขียน
เอาที่เอาตัวไปไว้ก็พอก็แม่น้ำเด้อ
กระดูกเขาเอาไปบูชาได้หลวงพ่อบอกแล้ว เหรียญจะพวกเป็นของถุง
ไอ้ที่เอาบรรจุเอาไปบรรจุไว้ก็พ่อก็แม่ ฟันบ่มีเลยว่ะ
มันหาบ่พอเลย
เนาะคนอื่นเขาไอ้ไม่เอสเพิ่งวางลงเอ้ย
เอาไปแล้ว
เอสเพิ่งวาง
เอาเก็บขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลยผมเอาวางไอ้แดงเก็บไปแล้ว
เอาไหนล่ะ
มันหาว่าพออยู่สองอัน
ไหนเราว่างหันที่จับไปถ่าย ไหนคุณ
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เนาะ เดี๋ยวอีกเหรียญหนึ่งที หมอขอเหรียญไว้
หมอจะเอาไป ซื้อบุหรี่
เราต้องสูบแล้ว
พอแล้วเลิกดูดได้แล้ว
เศร้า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 หมอเอ้ย
ตายเงินบุหรี่
เศร้าอย่างไหนคนเอาบุหรี่ให้ซองหนึ่งกับพอไป
เอาขอตังค์ นำทางไงหมอ
เออมันเบิดแล้วล่ะวะ
ตังค์เยอะ
เยอะหรอก กว่าจะแห้งอีกต้องเอาไว้บ้านแห้ง
อ๋อเอาเก็บเอาขึ้นไป
เอาก็ ก็ไปล้างอย่างนี้
กะกะโหลกว่าเหลือเป็นแบบไหนเลย
สรุปแล้วให้คุณ
ไหน
ผมเก็บไป
เออมาจับโยมจัง
โทษเลืมลืม
มาจับโยมมาจับโยมมานี่เนี่ยพระก็ได้ไอ้เนียนก็ได้
โอ้ยไฟแห้งหรอ ไฟแห้ง ชั่วโมงครึ่ง
โยมพออีกแล้ว
อันนี้ถามพระอาจารย์เราเด้อเพิ่นว่าเอาไปได้เพิ่นบอกเอาไปได้เบิด เพิ่นบอกแล้วแยกไปได้แล้วไผสิเอาก็เอาไปโลดเพราะเขาไปฝังคือเก่า
เขาให้เพิ่นไปใส่น้ำอบไปใส่น้ำอบ
จะไปไว้กับปู่
พระบอกเอาไปได้
น้ำหอม
ใช่พระอาจารย์บอกพระอาจารย์บอกเมื่อ
ถามหลวงพ่อแล้ว
แยกเลยลูกคนไหน
กี้นี่
ลูกคนไหนจะเอาไปบูชาหลวงพ่อ
เขาท่านบอกเอาไปได้เลยถามท่านเมื่อกี้นี่
หลวงพ่อบอกลูกคนไหนจะไปบูชาก็เอาไป
อันนี้จะไปไว้กับพ่อแม่หมออุ๊ดพี่จะเอาไปไว้กับพ่อแม่ มันจะแยกไม่ได้มันก็เกิดเป็นคนเก่าอยู่ตลอดตัวเนาะโอ้ยว่ากันบ่เข้าใจธรรมะ บางคนเนี่ยเคยเกิดเป็นช้างเป็นหมามาเขาก็มาเกิดเป็นคนอันนี้มันแล้วไปแล้ว
เป็นลูกก็ได้ใช่ไหมลูกจะแบ่งเอาคนละหน่อยละหน่อยก็ได้
ก็ได้เบิดเละ
ได้ได้
คันซั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นสิแจกกระดูกติเนาะ
เมียเอาไปได้ไหม
แกไม่ได้เป็นอะไรจะไปบูชาเป็นอะไรแกถามว่าอย่างนี้
พระพุทธเจ้าเขายังแจกกระดูกกันดิ
ไม่ได้เป็นเล่นของเล่นแล้ว
เออ
อ่า
เออ
รักของเรา
เอาไปรักไป
เออ
ไปว่าความความรัก
เอาเหรียญทองใส่กระเป๋าดีกว่า
เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ
หมูไก่ย่างเหรอหมูปิ้งหรือเปล่า
เอาไปตั้งไว้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่นบ่ล่ะเนาะอือ เอาก็ไปไว้กับพ่อกับแม่เฮานี่แหมทิ้งแล้วกัน
ได้หมดเลยเนี่ย
เฮ้ย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังแจกกระดูกกัน กระดูกกับพุทธเจ้าเขาก็ยังแจก
ไปใช้
เหมือนผ้าผ้าถุงของนึงก็ยังเอาไปยังช่วยได้
ถูกค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมยิ่ง
มันยังขาด
มันเป็นเจ้าอาวาส
เขาขาดความเข้าใจหลายอย่างอยู่ ท่านว่า
เออใช่เลยบอกมา
เย็นก่อน ท่านเว้า โทรศัพท์ไผนี่ โทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดัง เอ้าเสียงหยังกัน โอ้
ไป
ไปล้างกระดูกก่อน
นั่นเนี่ยแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นำทำหน่อย
ไปไปพระพาเขาไปแล้วเดี๋ยวไปห้อง ไปเข้าไปแล้ว
นั่นเนี่ย มานั่น
ไม่บอก ไม่ได้ไป ไปแล้วนะ ผมไม่มองความมากระดูก เขาเทลงกันเลย บ้านนี้ไม่มีกระทะ เขาเลยบริฝัง เทลูกทอนเหรอ เมียนเลย ผมยังห้ามไป วันนี้ผมมีภาษา เขาเลยบริฝังหลุมใครหลุมมัน สมัยเมื่อก่อนมันมีเกจุงเกจีมี ไม่ฝันเลย มีสหายเลยครับ ไม่ฝันอะไรเลย เราสนิทมีสหายเลย รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่คนไม่เจออะไรหรอก
แต่หน้า หน้าแกไม่คำเลย
ภาษา
เยอะจังไหนเป็นสีเตา
มีอยู่ว่า มีอยู่ว่าถามเขาเบิ่ง มันมีแค่มีอยู่ว่า ถามเขาเบิ่งมีบ่ อ๋อกาแฟไม่ไม่มี ผมเป็นนี้ดอกแขกนะใครอยากกินอ่ะ
ไม่เป็นซื้อได้
อ๋อ เช่าก่อน ใส่บาตรเช่าก่อน
เขาบอกหูไว้ในกล่อง มีแต่ว่าแยก บ่ได้ตั้ง
ถามตัวมี
แม่แต่ท่านพระพุทธเจ้าเพิ่นแยกกระดูกนะแม่นบ่
เนอก
แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังแยกกระดูกเขาบอกแต่เขาบ่ให้เอา
ใครพ่อยเอา ฮะ โอ้
โอ้ก็เลย เก็บเอา
เอาของเขาแต่ของเขากลับบ้าน
เกี่ยวด้วยครับพ่อแม่
อ่าเอาแต่ของเขากลับบ้าน เขาเกี่ยวบอกกับเขา เขาเกี่ยวบอกกับเรื่องของเขาเขาของเขากลับบ้าน
อะไร เอาเอาน้อยมากินเนาะไม่ใช่ค่ะ
ก็เลยกับแม่
ไปไว้ต้องบอกแม่ แต่มันแยกอยู่
เพราะว่าว่าเขาว่าเอาเอาไว้เขาบอกเอา ใช่ป่ะ
อ่า แยกกระดูก
อ๋อพวกแสดงคนเนี่ยคืออะไรกันแยกไปนะ มันจากล่างอยู่ไหน อะไรก็เราก็จึงเรียนมาถามอาจารย์เลยโอเคเนี่ย
อีหยังระบาดเนี่ย มาทางไหนเลย คนขัดอยู่ จากที่เห็นเขาเป็นหมา
บอก
แม่นอีหยังระบาดเนี่ย
บอกว่าอย่าเพิ่งจุดลองมีคนมันจุดไม่ได้หรอก ประมาณนี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นนี่ไอ้พยานเนี่ย
ทำไมมันยิ้ม ทำไมมันรู้
ตัวไปตั้งเปิดฟ้าตั้งไว้นานก็เพื่อที่ทำพิธี เอาไปได้ ไป บูชา ทำหน้าที่แทน รับต้องแสนไม่ธรรมดา ชาตินี้ให้ได้ทุกอย่างเพื่อความสมหวัง ของคนอา